ฟ้าวเปิดกะซ่าง สบายดีพี่น้อง ตอนนี้บ่ายโมง 23 นาที พี่น้องป้องปาย ร้านเก่าเจ้าประจำทุกคนนะฮะ ร้านแซ่บร้านนัวเฮาหั้นแหละ ฮ้านนางน่ะแบบ
สบายดีป่าลุง
อาหารการกินกะโอเค ป๊าดโต ตีนรถ เสียอยู่อย่างเดียว นางเฮ็ดคนเดียวแล้วมันซ้า แต่เรื่องรสชาติอาหารน่ะโอเคเลยพี่น้อง เฮากะซื้อผลไม้จากตลาดดงมาสำรอง นี่ไข่ใช่ไหม ปอกกินแม่นดำ ผ่านไป หลายนาทีผ่านไป อิหยังอีกล่ะแม่ กินมันเบิดหมากแตงนะ กลืนกะสิบ่ลงพู้นหรอ
มันกินเบิดหั่น มันก็บ่ต้องกินอาหารแล้ว
กินโลดดำ น้ำหมากบัวอยู่ในนี่ก็มีเอื้อย ในไสหมากบัวนี่เอื้อย
อันนี้มัน 10 พัน
มึงไว้ให้รถกินบ่ เฮ็ดกับข้าวคนเดียวก็สิซ้าแหน่พี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้มอนได้ลูกมือมาซ่อย ซ่อยเสิร์ฟ
เฮ็ดผู้เดียว กับข้าวหลายอย่าง เป็นอย่างนี้ มันต้องมีคนตำเนาะ
ต้นอีหยังก่อ ต้นหมากแต้ เออ หากะฮู้เด้นี่ว่าเป็นต้นหมากแต้ ฮ้านแซ่บอาหารตามสั่ง แม่นเฮ้ย มันกะแซ่บอีหลี ฮ้านโตน่ะเฮ้ย
สังเกตเบิ่งฮ้านตรงข้ามบ่มีรถเลย
เอ้า
เขาจะแวะแต่ฮ้านนี้ เอ้า
แซ่บอยู่เฮ้ย แต่ว่าโตซ้าเฮ้ย บักดำ มึงเอามาให้กูเฮ็ดหยังจานนี่ กูอยากกินอาหารแหม กูสิอยากจาน
อาหารว่าง
ตอนนี้บ่าย 2 โมงพี่น้องเอ้ย จานเพิ่งมา ผ่านไปจักนาทีแล้ว 30 กว่านาที โอ้ย เมื่อยเด้ หมอหากะสิตำ หมอกำลังตำ แต่หมอก็เอามา เอ็งกินอันไข่นกกระทาก็เบิดไปแล้วเฮ้ย แพ็คหนึ่ง กับอิหยังอีก หมากแตง ขนาดบ่แซ่บเอ็งยังกินจนเบิดเลย เอ็งเมื่อยเด้เฮ้ย หิว มาแล้วจ้า เมนูแรกนะฮะ มึงอยากได้หยังอีกเอื้อย มึงก็ใส่ไปคนถ้วยค่ะ ไม่ใส่กุ้ง ฮะ ดำ เคลียร์หากุ้งดูดำ โอเค เอาขึ้นมา กุ้งขึ้นมา กูจะถ่ายรูปลงเฟซ ขึ้นมาอีก โอเค โอเคแล้วล่ะ บ่ได้กินดอกแม่เอ้ย
ถ่ายรูปซะก่อน
เสียงโทรศัพท์นะดัง ของอีแม่ผัดกับข้าวผัดบ่แม่ ปลาตัวแม่กินบ่เบิดบ่ โดยแบ่งมาแม่ ลูกสิกิน ลูกสามารถกินได้เบิดตอนนี้นะ ไปนะของมึง ป๊าดโต มานำกันหากสั่งคนละอย่าง เอ้า
กินบ่เป็นเลย
จับยัดใส่ปาก
บ่ต้องกินก็ได้ จ้า บ่ต้องกิน
อิ่มแต่
กินสู่กิน
ใส่กุ้งก่อน
เออแม่
ยังก๋วยเตี๋ยวข้อย
แบ่งบักดำกินแหน่ข้าวนะ
กินได้ไหม เอาไหมดำ
ดำมันเอาข้าวนะ
เอา แซ่บอยู่บ่ สัพพีติโย
สุดท้ายก็ถึงเวลาที่รอคอย
มันเปื่อยอยู่ มันบ่ได้เปื่อย เนี่ย ต้องสั่งต้มยำเนาะ ตาสวย
ตาใหญ่กว่าท้องเด้อบาดนี้เด้
มื้อเช้ากินข้าวสองสามคำ
มอง มึงสิกินหยังดำ
กินตำ
ล่าสุดบักดำทื่นกุ้งไปเบิดแล้วบ่ มึงทื่นกุ้งไปเบิดแล้ว
กุ้งสามโต
สามโต ทั้งหมดสี่โต
โอเค
ไอ้ดำ
ยังอยู่ ยังอยู่ ยังสองโต นั่นแหละ
แม่
นี่นะ ยังสองโต
แซ่บพี่น้อง ลืมกินผัก บักดำ มึงโผล่มาหยังฮอดพี้ แขนสั้นๆ นั่นก็จะแม่นแขนยาวคัก หย่ำเคี้ยวไปเคี้ยวมา อร่อยไหมมึง น้ำตก ดูท่าจะอร่อยมาก เหนือชั้น เหนือชั้นมาก แซ่บบ่แม่ อิ่มแล้วแม่ กินแม่
ถามเราว่าแซ่บบ่แม่นแซ่บ ตาเล็งไป หมายถึงหยังแม่
โหดเนาะ เลยอร่อย บ่ค่อยเก็บอาการเลยอีแม่นี่ อีแม่นี่บ่ค่อยเก็บอาการเลยเนาะแม่เนาะ
โดย แม่บ่มีแข้ว แนวอ่อนๆ แม่กินได้เบิด
โดย ได้ค่อยๆ
นางนั่นแฮ่งกะคัก โหด จะสิบ่สะแตกฮอดเขา <laughs> อยากแดกผู้ชายมากกว่า แซ่บมาก <laughs> แซ่บกว่าอาหารก็จานนั้นแหละค่ะว่า แซ่บกว่าอาหารก็จานนั้นแหละค่ะ กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่ยัง กินเบิดทุกอย่าง บ่เหลือ เกลี้ยง แทบสิบ่ได้ล้างจาน เช็กบิลมาปุ๊บ หลายแสนเติบ อิ่มเด้บัดนี้ ข้าวสองจาน เท่าใดเกาะ 270,000 เอ้า ติงนะแม ถ้าสิติงก็บ่ติงสูนี่